สวัสดีค่ะ ใบข้าวค่ะ พี่ซีเดียค่ะ ลูกหมีค่ะ อังเปาค่ะ วันนี้พวกเราสี่สาวนะคะ ได้มาเจอเพื่อนๆ เป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ
เอ๊ะว่าแต่วันนี้พวกเรามาทำอะไรกันคะเนี่ย
นั่นสิคะ
ลูกหมีคะวันนี้พวกเรามาทำอะไรกันคะ
ทำเจลแอลกอฮอล์ค่ะ ซึ่ง
พี่ซีเดียก็มี2ไอเทมลับจากเซเว่นนะคะ มาแนะนำทุกๆคนเลยค่ะ
อุปกรณ์จะเป็นอะไรเราไปดูกันเลยค่ะ อย่าลืม insert ภาพให้พวกเราด้วยนะคะ ตรงนี้ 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 ตรงนี้ก็ตรงนี้ สองไอเทมลับนะคะที่อยู่ในเซเว่นอย่างแรกเลยก็คือเจลแอลกอฮอล์ค่ะ
อย่างที่สองก็คือว่านหางจระเข้ค่ะ
พร้อมที่จะไปทำกันหรือยังคะ พร้อมแล้วค่ะ ปริมาณของแอลกอฮอล์นะคะ ใส่แค่ประมาณ 20 ml ค่ะ อย่างที่สองนะคะ ก็จะเป็นว่านหางจระเข้ค่ะ เสร็จแล้วใช้ จากนั้นนะคะเราก็คนให้มันเข้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็จะเอาเจลแอลกอฮอล์ของเรานะคะ บีบใส่ในภาชนะนะคะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคน เจลแอลกอฮอล์ที่พวกเราได้ทำกันไป ง่ายใช่ไหมล่ะ ง่ายนิดเดียวเลยค่ะ
ทุกคนอย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะคะ
เจลว่านหางจระเข้นะคะ ช่วยบำรุงมือ ไม่ให้มือแห้งนะคะ ผิวชุ่มชื่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ สามารถบำรุงเล็บของพวกเราได้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
EP ต่อไปนะคะจะเป็นอะไร รอติดตามชมกันนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย